สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทวงเงินลูกไม่คืน แจ้งความจับ กานต์ วิภากร แจงอีกมุม หลังเสือ กวาง ขอศาลห้ามแม่เข้าใกล้ ท้าไปโรงพยาบาล พร้อมกัน จากกรณีเสือลูกชายของเสกโลโซ และกานต์ วิภากรพร้อมด้วยดรีมแฟนสาว และน้องกวาง น้องสาว ได้เดินทางมาที่ศาลเยาวชน และครอบครัวกลางพร้อมทนาย เพื่อปรึกษาขอให้ศาลคุ้มครอง สวัสดิภาพของทั้งสองคน จากผู้เป็นแม่ โดยมีการยื่นคำร้องทั้งหมด หก ข้อ ล่าสุดกานต์ วิภากรได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวผ่านทางเฟซบุ๊กถึงลูกชายทั้งสองคน โดยมีข้อความระบุเป็นข้อๆว่า ถึงเสือและกวาง พร้อมคุยไหม แต่ทำไมใครติดต่อไปก็ไม่กล้ารับ แต่กล้าพูดแม่ทำร้าย หนึ่ง ถ้าจะให้ทำร้ายทำไมจะทำไม่ได้ แต่ทำไมไม่ทำสักที สอง รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี ยังสมควรต้องใช้ในสถานการณ์ปัจจุบันที่ทำให้คดีสะเทือนขวัญ ลูกทำร้ายแม่เกลื่อนเมืองในขณะนี้ สาม ยอมรับว่าเลี้ยงลูกผิดมาตลอด เหมือนไข่ในหิน ไม่ให้ใครแตะ สิ่งนี้คือความผิดขั้นรุนแรงที่สุดในชีวิตเรา สี่ จึงทำให้ลูกเห็นแม่เป็นแค่คนใช้ที่คอยหาเงินให้ใช้อย่างเดียว ไม่เคยถามเลยว่าเหนื่อยไหม ห้า ทุกคำพูดที่ออกจากปากหรือข้อความสุภาพอ่อนโยนและอบอุ่น ดูมีความสุข แม้ว่าขณะนั้นแม่กำลังร้องไห้ แต่ลูกไม่เคยรับรู้ถึงความทุกข์ของแม่เลย หก เป็นเช่นนั้นจนถึงจุดหนึ่งที่ลูกลืมตัวเห็นแม่เป็นแค่คนใช้ และให้ใครไม่รู้มาลามปามแม่ตัวเอง ปกป้องอย่างไม่สนความจริง เจ็ด คอยใส่ร้ายว่าแม่ระรานเขา พอแม่พูดว่านัดมาเจอตัวเป็นๆดีกว่า ว่าเรื่องไหนจริงหรือเท็จ กลับหายเงียบ แปด แล้วในที่สุดก็เล่นแท็กทีมใส่ร้ายแม่ตัวเอง บาปกรรมนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก ดูแลตัวเองดีๆ การทำร้ายบุพการี ไม่ว่าจะทางไหน เป็นบาปหนัก แม่อโหสิกรรมให้แค่ไหน กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ เก้า จริงๆแล้วไม่ได้กลัวแม่ทำร้ายหรอก แต่กลัวแม่เอาเงินคืน สิบ ความเจ็บปวดของแม่คือ ลูกกังวลแค่เรื่องเงิน เอาเงินไปทั้งๆที่บอกว่าจะเอามาคืน เมื่อถึงเวลาเหมือนมีใครคอยดึงไว้ไม่ให้คืน เงินของแม่อยู่ที่ลูกเกือบ สามสิบ ล้าน หรืออยู่ที่คนรอบข้างนั้น ลูกผู้ชายบอกจะคืน และจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับแฟน ในที่สุดก็ไม่คืน แม้แต่บาทเดียว โดนทุกคนหลอกโกง กระทั่งลูกของตัวเองหลอก นั่นเป็นเงินที่แม่ต้องดูแลครอบครัวและคดีความต่างๆ แล้วกลับไม่เคยห่วงแม่ แต่ห่วงเงิน ใจร้ายเหลือเกิน สิบเอ็ด ตอนนี้วิบากกรรมของลูกหนักหนาสาหัส แม่ก็ได้แต่มองดูลูกเดินลงเหว แต่ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย ความทุกข์นี้มากมายกว่าลูกลงนรกนั้นนะ คือยื่นมือเข้าไปช่วยไม่ได้ ส สิบสอง แม่มีหนึ่งคน ทำไมไม่เคยทอดทิ้งลูกเลย ครอบครัวแตกแยกขนาดไหน ก็ไม่เคยละความพยายาม ต้องไปเอาลูกมาอยู่ด้วย แม่รู้ว่าบ้านแม่มันเล็ก แต่ก็กลัวว่าถ้าปล่อยไว้แบบนั้น ใครจะทำร้ายลูกไหม สิบสาม ชีวิตที่ให้กำเนิดมา การเลี้ยงดูอย่างดี ความรักความเอาใจใส่ทนุถนอม การศึกษา เล่าเรียนสูงสูง สิ่งที่ตอบแทนคือการโกงเงิน โกงความรู้สึก โกงความรัก สิบสี่ ลูกที่รังเกียจแม่ตัวเอง เพราะสื่อโซเชียล ตลกมากเลย สิบห้า หลอนไปหาหมอเถอะ คำพูดที่เอามาจากโซเชียล เป็นคำพูดของลูกที่ไล่แม่ไปหาหมอ บาปบริสุทธิ์ ตัวเองหลงผิดมานานมาก มองย้อนกลับไปที่ตัวเองบ้าง ไปฟังคำยุแยงของคนอื่น จนบาปหนาขนาดนี้ สิบหก กวาง เสือ ไปหาหมอพร้อมแม่สิ จะได้พิสูจน์ว่าใครบ้า แม่จะจัดการขั้นเด็ดขาดกับทั้งสามคน รวมถึงคนที่หวังเงิน ไม่สนใครแล้ว ท้าไปโรงพยาบาลสมเด็จพรุ่งนี้ เสือกวางไปให้หมด แล้วให้หมอวินิจฉัยว่าใครบ้า เอาเงินมาคืนด้วย ก่อนที่จะแจ้งความจับลูกตัวเอง ตอนนี้เกือบ สามสิบ ล้าน คนหลอนคนบ้าคนนี้แหละ หลอนยังไง หาเงินเลี้ยงครอบครัวได้ เดือนเป็นล้าน แปลกจัง เปิดเอง จบให้สวยนะ บอกก่อน ใจดีได้ ใจร้ายเป็น โง่อะไรขนาดนี้ หลงคำยุแยงคนอื่น ทำร้ายแม่ตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ